ถามมาว่าพินัยกรรมเนี่ยจะทำแบบไหนดีนะครับ ซึ่งพินัยกรรมเนี่ย มีหลายแบบนะจะเป็นแบบธรรมดาก็ได้ซึ่งที่ผมพูดไปในคลิปก่อนแบบธรรมดาสาระสำคัญก็คือต้องทำ พินัยกรรมเนี่ยเป็นหนังสือเมื่อทำเป็นหนังสือเสร็จแล้วเนี่ยครับ ต้องลงวันเดือนปีที่ทำพินัยกรรมแล้วก็เขียนไปให้ชัดเจนว่าจะมอบทรัพย์สินมีอะไรบ้างให้กับใครนะเสร็จแล้วก็ลงลายมือชื่อผู้ทำพินัยกรรม ถ้าจะมีการตกเติมแก้ไขเปลี่ยนแปลง ผู้ทำพินัยกรรมก็ต้องเซ็นชื่อด้วยแล้วสำคัญก็คือต้องมีพยานรับรองลายมือชื่อของผู้ทำพินัยกรรม นะแล้วพินัยกรรมทั้งฉบับนั้นต้องมีพยานรับรองลายมือชื่อของผู้ทำพินัยกรรมด้วย2คน นะครับ ถึงจะสมบูรณ์นะครับไม่เช่นนั้นพินัยกรรมนั้นก็เป็นโมฆะไป นะแล้วที่สำคัญนะ คนที่ลงลายมือชื่อเป็นพยานหรือผู้เขียนพินัยกรรมเนี่ยจะต้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในพินัยกรรมคือจะต้องไม่เป็นผู้รับผลประโยชน์จากพินัยกรรมหรือถ้าหากว่าผู้สมรสเป็นผู้รับผลประโยชน์จากพินัยกรรม ตนเองจะไปลงลายมือชื่อเป็นพยานเป็นผู้เขียนไม่ได้ เป็นโมฆะแล้วพินัยกรรมอีกแบบหนึ่งก็คือพินัยกรรมแบบเขียนขึ้นเองทั้งฉบับ อันนี้เนี่ยก็ต้องทำเป็นหนังสือเหมือนกันแต่ผู้ทำพินัยกรรมเนี่ยจะต้องเขียนด้วยลายมือของตัวเองครับ ทั้งหมดตั้งแต่วันที่เดือนพศ นะครับแล้วพินัยกรรมทรัพย์สินมีอะไรบ้างจะมอบให้กับใครเขียนให้หมดตลอดจนลงลายมือชื่อ ของตัวเองไว้ด้วยให้ชัดเจน อย่างเนี้ยเรียกว่าพินัยกรรมที่เขียนขึ้นเองทั้งฉบับนะครับอันนี้ไม่ต้องมีพยานไม่ต้องมีผู้รับรองลายมือชื่อใช้ได้เลยนะครับ แต่อีกพินัยกรรมอีกอันหนึ่ง จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือพินัยกรรมฝ่ายเมือง ซึ่งก็คือต้องไปทำที่อำเภอต้องไปทำที่เขต เสียค่าธรรมเนียมมีขั้นตอนนะครับมีเจ้าพนักงานมาเกี่ยวข้องอันนี้เรียกว่าพินัยกรรมฝ่ายเมืองซึ่ง ถามว่าทั้งหมดเนี่ย ดีเหมือนกันไหมเหมือนกันครับถ้ามันไม่มีปัญหาแต่ถ้าจะมีปัญหาน้อยที่สุดผมก็มองส่วนตัวนะพินัยกรรมฝ่ายเมืองปลอดภัยที่สุดเพราะมีเจ้าหน้าที่คนกลางมาเกี่ยวข้องครับ